คำว่าสาธุกับอนุโมทนาบุญใช้คำไหนจะได้บุญ สองคำนี้นะครับเราคงใช้กันอย่างยาวนานแล้วเมื่อเราได้เห็นใครทำบุญเราก็มักจะกล่าวสองคำนี้ คือคำว่าสาธุกับอนุโมทนาบุญ แต่ว่าสองคำนี้มันไม่เหมือนกันนะ คำว่าสาธุแปลว่าดีแล้วใช้แสดงความเห็นด้วยกับการทำบุญของคนคนนั้นเช่นเราเห็นคนทำบุญตักบาตรเราก็กล่าวว่าสาธุ แต่เรากล่าวสาธุเราจะไม่ได้บุญใดๆเพราะสาธุเป็นการบอกเฉยๆว่าดีแล้วเช่นคุณทำบุญนี้เนี่ยดีแล้วล่ะ ส่วนคำว่าอนุโมทนาบุญนั้นแปลว่าขอให้เรามีส่วนร่วมในบุญของคุณด้วย เป็นการจงใจที่จะขอมีส่วนร่วมในบุญของคนที่ทำบุญ เช่นเมื่อเราเห็นคนทำบุญตักบาตรแล้วเราไปกล่าวกับเขาว่าขออนุโมทนาบุญในบุญนี้ด้วย เราก็จะได้บุญนั้นไปด้วยคือเราจะได้บุญจากการตักบาตรไปด้วยทั้งที่เราไม่ได้ตักบาตรด้วยตัวเราเอง อาจารย์รักคำรามเห็นหลายๆคนมักจะใช้คำว่าสาธุบ่อยมากเวลาเห็นคนทำบุญเช่นคนที่กล่าวสาธุแทบจะไม่ได้บุญใดๆหรือได้น้อยมากเพราะไม่ได้มีเจตนาที่จะขอมีส่วนร่วมในบุญนั้นให้เกิดกับตัวเอง ดังนั้นหากเราอยากได้มีส่วนในบุญของคนอื่น ต้องกล่าวว่าขออนุโมทนาโดยมีคำว่าขอด้วยเป็นการแสดงเจตนาที่อยากจะได้บุญนั้น การขออนุโมทนาก็คือบุญ เพราะอนุโมทนาเป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ในข้อ ปัตตานุโมทนาไมบุญ แปลว่าบุญที่สำเร็จจากการขอมีส่วนร่วมในบุญของคนอื่น แต่อย่าใช้คำว่าโมทนานะครับ เห็นหลายคนใช้ผิดกันมากคำว่าโมทนาไม่มีอยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นการเรียกกันเองแบบย่อๆจากอนุโมทนาบุญ ถ้าเราทำบุญแล้วอุทิศบุญให้บิดามารดาหรือญาติเราที่เสียไปแล้วบอกว่า ท่านว่าหนูขออุทิศบุญให้กับคุณพ่อขอให้คุณพ่อโมทนาด้วยนะ ท่านอาจจะไม่อนุโมทนาและ จะไม่ได้บุญจากเราเพราะเราใช้คำผิด เพราะในโลกวิญญาณหรือโลกทิพย์จะไม่รู้จักคำว่าโมทนา ต้องใช้คำว่าอนุโมทนาและไม่ควรใช้อนุโมทา และไม่ควรใช้อนุโมทนามิหรือโมทามิเพราะเป็นคำบาลีแบบดั้งเดิม ที่เป็นภาษาสวด และไม่ได้นำมาในการกล่าวขอมีส่วนร่วมบุญ ให้ใช้คำว่าขออนุโมทนาแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว นอกจากเราจะพูดคำว่าขออนุโมทนาแล้ว เราสามารถเขียนคำนี้ก็ได้ เช่น เมื่อเราเล่น Facebook แล้ว เห็นคนมาโพสต์งานบุญที่เขาได้ทำไว้ เราก็เขียนต่อไปว่าขออนุโมทนาด้วย เราก็จะได้บุญนั้นทันที ถ้าเห็นเขาโพสต์เรื่องเขาได้ไปทำบุญสร้างพระพุทธรูป แล้วเราไม่ได้สร้าง แต่เราเขียนในโพสต์ว่าขออนุโมทนา เราก็จะได้บุญจากการสร้างพระไปในทันที หรือเขียนว่าขออนุโมทนาบุญนี้ด้วยนะครับ ขออนุโมทนาในบุญของคุณด้วยนะคะ หรือขออนุโมทนาเฉยๆก็ได้ แม้ว่าเราจะกล่าวขออนุโมทนา แต่เราจะไม่ได้บุญเท่ากับคนที่ได้ทำบุญนั้นด้วยตัวเอง อัตราส่วนขอบุญที่เกิดจากการกล่าวขออนุโมทนานั้นจะได้บุญนั้นประมาณ 10-20% ส่วนคนที่ทำบุญนั้นด้วยตัวเองจะได้บุญไป 100% บุญจากการกล่าวขออนุโมทนานั้นสามารถหนุนนำให้เราเมื่อตายไปจะได้ไปเกิดในสุคติภูมิได้ เช่น เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา หรือบุญนั้นจะตามส่งให้เราได้ลาภยศสรรเสริญ เป็นอานิสงส์ตามมาเช่นเดียวกันกับคนที่ทำบุญด้วยตัวเอง ขออนุโมทนาบุญที่ทุกท่านได้ฟังธรรมะบทนี้ด้วยนะครับ เขียนโดยอาจารย์รักคำราม